สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้คุณยายจะพามาปลูกเอ่อต้นมะกรูดนะคะมะกรูดคุณยายเพาะจากเมล็ดไว้นะคะ นี่นะคะอันนี้คุณยายเพาะจากเมล็ดไว้นะคะ เอออันนี้ก็ประมาณเกือบปีแล้วนะคะเกือบปีแล้วนะ นี่ นะคะมันโตแล้วคุณยายจะมาขยายกระถางนะ ขยายกระถาง สาเหตุเพราะว่าเออบ้านคุณยายน้ำท่วมนะปลูกปลูกลงดินไม่ได้ต้องใส่กระถางเพราะฉะนั้นกระถางที่ใส่ก็ต้องใหญ่หน่อยนะคะใหญ่หน่อย เดี๋ยวคุณยายจะปลูกให้ดูนะคะ อ่าอันนี้เป็นกระถางใหญ่นะ ใส่ใบไม้ลงไปนะคะใบไม้ลงไป คุณยายจะทำให้ดูสองกระถางนะคะอืมใส่ใบไม้ลงไปนะคะ ใส่ใบไม้ลงไปเสร็จแล้วก็ใส่ดินนะใส่ดิน ใส่ดินลงไปนะ เอาดินใส่ลงไปเลย ใส่ดินลงไปเลยนะคะ ใส่ดินลงไปเลย ใส่ดินลงไปเลยนะคะ นี่ใส่ดินดินที่ใส่นี่ก็เป็นดิน ดินผสมเอ่อขุยมะพร้าวนะคะดินร่วนนะคะดินร่วน นี่นะคะต้นนี้ประมาณหนึ่งปี ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่ขยายกระถางมันก็จะต้นเล็กอยู่อย่างนี้นะคะ ต้องขยายกระถางนะ แล้วก็ พยายามเอา เอาดินเก่าเขาออกนิดหน่อยนะ เพราะว่าดินเก่ามันแน่นแล้วเราก็ต้องเอาออกนิดหน่อยนะคะแต่ไม่ต้องเอาออกหมดนะคะหุ้มไว้บ้างนะคะ ขุดลงไปให้ลึกๆเลยค่ะ ลึกๆอืม เพื่อที่ว่า เขาจะได้ยึดเกาะอยู่ข้างล่างแน่นๆนะคะให้ยึดเลย โอเคค่ะนะคะอันนี้ก็ปลูกแล้วนะอันนี้หนึ่งต้นนะคะ หนึ่งต้น อ่าอันนี้อันนี้มันโตแล้วนะคะต้องขยายกระถางแล้วนะคะ ถ้าไม่ขยายเขาก็จะไม่โตแล้วนะ จะไม่โตแล้วนี่นะคะโอเค แกะเอาลกรากออก เนี่ยเขาโอ้ย คุณยายจะลงดินนะแต่ว่าดินที่บ้านน้ำมันท่วม ท่วมมากเลยนะคะถ้าเราขืนปลูกไปก็ตายนะก็ต้องหากระถางใหญ่ๆมาใส่นะคะ จะเป็นกระถางใหญ่ๆหรือเป็นหลัวก็ได้นะเป็นหลัวที่เป็นกระกระ กระเช้าใบใหญ่ๆนะคะใส่ได้เลย นะคะ นี่นะคะ สุกแล้วเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นการเอ่อ ขยายนะคะ ใบต้นปลูกปลูกต้นมะกรูดนะคะ จากเมล็ดพันธุ์นะคะ จากการเพาะเมล็ดไว้นะคะ อันนี้ประมาณอันนี้ปีกว่านะคะ ปีกว่า ถ้าปีนึงจะได้ประมาณนี้นะคะ ปีนึงจะได้ประมาณนี้ คือการการเพาะจากเมล็ดเนี่ย จะโตช้ามากนะ แต่ก็ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ คือมันจะมีหลายวิธีนะคะ การตัดกิ่งไปตัดกิ่งใบปักควบแน่นก็ได้นะคะ หรือจะตอนก็ได้นะคะ หรือจะตอนก็ได้นะคะ ตอนกิ่งนะ หรือจะเออเพาะจากเมล็ดมันก็ได้นะคะ ได้ได้หลายวิธีนะคะ นะคะ ใครเอออยากทดลองดูก็ทดลองได้หลายวิธีนะคะ แต่อันนี้คุณยาย มาสาธิตนี่ก็คือการ เอ่อเพาะเมล็ดแล้วก็เอามาปลูกนะคะ อันนี้ค่ะ เดี๋ยวคุณยายก็จะได้เอ่อปลูกในกระถางใหญ่ต่อไปนะคะ โอเคค่ะ ก็ วันนี้ก็จบการสาธิตวิธีการปลูก เอ่อต้นมะกรูดนะคะ ต้นมะกรูดเพื่อที่ว่าเราจะเอาใบมันนะคะ ไปทำอะไรก็ได้นะคะ คือมันมีเอ่อเป็นสารพัดประโยชน์นะคะ แล้วก็ลูกมันก็สารพัดประโยชน์นะคะ ตั้งแต่ศีรษะจรดเท้านะคะ ประโยชน์ของลูกลูกมะกรูดนะคะ ก็มีประโยชน์มากมายนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมตามคลิปคุณยายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ